สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรีปีไสยรหัส หนึ่งห้าแปด วันนี้นะคะจะมาพูดโน้มน้าวใจหน้าแถวนะคะ เรื่องการบริจาคเลือดค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีเรื่องมาแจ้งนะคะ ค่ะเรื่องในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องการบริจาคเลือดนะคะ ก็จะมีพี่ๆจากโรงพยาบาลสตูลนะคะ ได้มีความขอช่วยเหลือร่วมกันบริจาคเลือดนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ โดยเลือดของเราเนี่ยสามารถเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ ผู้ที่ผ่าตัดหรือผู้ที่เป็นโรคร้ายแรงค่ะ เลือดของเราเพียงหนึ่งถุงนะคะ นักเรียนสามารถช่วยชีวิตได้ถึง สาม ชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่าเลือดของนักเรียนทุกคนเนี่ยเป็นประโยชน์มากๆกับคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะที่มีสุขภาพที่แข็งแรงและมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ สามารถไปร่วมบริจาคเลือดกันได้นะคะ ทั้งนี้นะคะเลือดของเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ไม่รู้จักกันนะคะ เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้นะคะ เราสามารถเป็นฮีโร่ให้คนหนึ่งคนได้ แม้ว่าเราเนี่ยจะไม่รู้จักกันเลยก็ตามค่ะ ทั้งนี้นะคะพวกเราทุกคนเนี่ยสามารถเป็นฮีโร่ให้กับคนหนึ่งคนได้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆค่ะ ค่ะคุณครูนะคะก็อยากจะเชิญชวนนักเรียนทุกคนนะคะ ได้ร่วมกันบริจาคเลือดกันเยอะๆนะคะ เพราะเลือดของนักเรียนเพียงหนึ่งคน รวมกันหลายๆคนก็จะได้หนึ่งถุง และจะสามารถช่วยชีวิตคนได้ต่อต่อไปได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ ได้ร่วมกันบริจาคกันเยอะๆนะคะ สามารถร่วมกันบริจาคได้ที่อาคาร สี่ นะคะ ห้อง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ จะมีพี่พยาบาลคอยดูแลนักเรียนอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ